วันนี้น้องหนูดีนะคะ ก็จะมารีวิวน้ำยำของ After Yum ถึงเขาจะไม่เข้าสปอนเซอร์แล้วก็ตาม แต่เราก็อยากรีวิวนะคะ
ลองกุ้งค่ะ ลองกุ้งค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กุ้งอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้หนวดเน้นเน้นหนวดเน้นเน้นหนวดเน้นเน้น
จะเป็นลม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูดีแซ่บเวอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหนูดีนะคะ ก็จะมารีวิวน้ำยำของ After Yum ถึงเขาจะไม่เข้าสปอนเซอร์แล้วก็ตาม แต่เราก็อยากรีวิวนะคะ
สั่งอะไรมาบ้างคะ
อันนี้นะคะน้องหนูดีจะยำก็จะเป็น
ไม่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 แนะนำ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำปรุงรสแล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกของเขาเลยนะคะ
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
โอ้โหคือแบบมันขึ้นชื่อเลยนะคะ เราจะมาลองดมกันค่ะว่ากลิ่นมันเหมือนอะไร มันเหมือนน้ำปลาแต่มีความหอมนวล
อ่า
หอมนวล อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยค่ะ
โอเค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 ร้าน After Yum นี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดชลบุรี
อ่า
อยู่ที่พัทยา
เมืองพัทยาใช่ไหมใครไปต้องทานใช่ไหมคะแล้ววันนี้หนูดีจะยำอะไรเอ่ย
ใช่ ใช่ จะยำเป็นหมูยอ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งสด
แล้วมีอะไรอีกคะส่วนประกอบ
ค่ะ แล้วก็จะมีหอมแขกนะคะ แล้วก็ ขึ้นช่ายกับหอมนะคะ น้องหนูดีไม่ใส่พริกนะคะ
แล้วก็อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำมะนาว
อ่าแล้ว
น้องหนูดีไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรของเด็กเนาะ แต่อันนี้เป็นสูตรของทางร้าน
อ่า
After Yum ที่เขามาให้
ดู ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้แต่อย่าไปทิ้งนะคะ
เวลาซื้อน้ำยำเขาจะแถมมาให้
คือเขาจะให้อย่างนี้มาอยู่ในกล่อง แล้วอย่าเพิ่งทิ้ง มันมีวิธีการเห็นไหม
อ๋อ มีเดี๋ยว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 หยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆโอเคมีวิธีการยำวิธีการยำทำยังไงคะ
มีวิธีการนะคะ วิธีการยำนะคะ เขาบอกว่าน้ำยำ2ทัพพี อันนี้นะคะ คือเขามี แบบเขาเรียกว่า
ทัพพีของร้าน
ทัพพีของทางร้าน แต่เราลืมสั่งซื้อมา
<laughs> ลืมสั่งซื้อเขาก็ไม่แถมมาให้ด้วยเนาะเอ
เขาก็ ให้
อนะอยากจะยำนะอ่ะเริ่มต้นเลยค่ะ
เราจะลองมาใส่กันค่ะ แต่อยากลองชิมมากเลยอ่ะ
อยากลองชิมก็ชิมค่ะ ตามสูตรต้องใส่เท่าไหร่คะ
2ทัพพีค่ะ
2 ทัพพีหนึ่ง ไปอีกค่ะอีกค่ะอีกค่ะ อีกค่ะอีกค่ะอีกค่ะสอง อ่ะปิดเลย
แต่คือแบบ
ตามสูตรเลยนะ
เราอยากลองชิมมากเลย
อยากเราชิมมากเอาช้อนชิมนะคะโอ้ยมีช้อนควักช้อนมาอ่ะจิ๊บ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 
ใช่
เป็นไงคะชิมแล้ว
มีความหวาน
อ่ะ
เค็มๆคือมันกำลังแบบกลมกล่อมพอดี
เค็มเค็ม กลมกล่อมอ่ะกลมกล่อมพอดีอ่ะจากนั้นทำอะไรต่อคะ
เราก็จะ เขาบอกว่า เราต้องใส่น้ำมะนาวอันนี้1 ทัพพีเป๊ะแล้วนะคะน้องหนูดีการชั่งตวงมาแล้วนี่นะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู
อ่ะ
นี่เห็นไหมคะ1 ทัพพีเป๊ะพอดี
หนึ่งทัพพีเป๊ะอ่ะใส่เลย
ใส่ลงไปเลยค่ะ
อ่ะใส่ไปเลย
อุ้ยมันก็จะแบบข้นๆประมาณ
อ่ะคนด้วยค่ะคนด้วยค่ะต้องคนให้เข้ากัน
เหมือนทำสลามเลยอ่ะทุกคน
อ่ะ อ่ะใส่หอม
เราใส่หอมแขกลงไปอันนี้ส่วนหนึ่งน้องหนูดีก็จะเอาไปตกแต่งด้านบนด้วยนะคะ
ต้องตกแต่งด้วยเหรอใส่ไปเลยใส่หมดไปเลยเออใส่ไปเลยใส่หมดไปเลย
เอาหมดไปเลย เพราะว่าเราจะเพิ่มสีสันให้กับ
อ่ะคนค่ะก็ต้องคนด้วยค่ะ คนหอมแขกค่ะอ่ะคนค่ะ
ให้มันเข้ากัน
คนด้วยค่ะอ่ะแล้วก็ใส่
ใส่
พระเอกของเรา
พระเอกของเรา
เมื่อกี้นางเอกไปแล้วอ่ะพระเอกอ่ะ
นี่พระเอกอัน
ใส่ไปเลยค่ะใส่
ใส่หมดเลยนะคะ
ใส่เลยค่ะมา แอดมินช่วย น้ำลายแตกเลยค่ะ
เครื่องยำเยอะมาก
อ่ะ เครื่องยำเยอะเอาคนให้เข้ากันค่ะคนให้เข้ากันคนค่ะคนคนคน
คือแบบ
อ่ะแล้วก็
มันน้ำลายแตก
ใส่นี้ไหมอ่ะอันนี้ใส่ไปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้โรยหน้าด้วย
โรยหน้าเลยนะคะ
อืม
อันนี้เป็นแบบเขาไม่มีอ่ะแบบ ผักชีฝรั่งเราไม่มีแล้วก็ใส่
อ่ะแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายให้มันมีความเขียวนิดนึงอือหือ
คลุกเข้าไป อุ้ย
อุ้ยน้ำยาย
น้ำลายยั่วเลย
ยั่วๆเลยอ่ะ อืมที่ไม่ใส่พริกเพราะว่าน้องหนูดียังไม่ทานเผ็ดนะคะ
ใช่
อ่ะแล้วมันเป็นยังไงอีกเขาแนะนำพริกอะไรคะ
เขาแนะนำ ของสูตรทางร้านนะคะเขาแนะนำพริก จินดาแดงนะคะหรือว่าใครจะเอาอย่างอื่นอย่างเช่นพริกป่นพริกแห้ง
อ่ะ อืม
หรือพริกขี้หนูสวนก็ได้นะคะ
อืมอ่ะละค่ะน่าจะเข้ากันแล้วลองหนูจะลองอะไรอ่ะ
ลองแบบกุ้งกันละกัน
ลองกุ้งอ่ะลองกุ้งอ่ะลองกุ้งค่ะลองกุ้งค่ะไม่เป็นไรค่ะ กุ้งอย่างเดียวเลยค่ะ
มันมีความแบบเปรี้ยวเปรี้ยวมะนาวแล้วมีความกลมกล่อมที่น้ำยำอ่ะ
อืม
แล้วแบบ มันแบบความเข้มข้น ของหอมแข
ไม่ต้องไปถึงร้านใช่ไหมคะ
กอ่ะ
ใครนะสโลแกนว่าไงนะ
After Yum ใครทำก็อร่อย
เออ
ใครทำก็อร่อยจริง
ฝีมือของน้องหนูดีทำไม
มันสุดยอดมากให้ลองให้ตากล้องชิมดู
อ่ะ
ตากล้องลองชิมดูแล้วมันจะรู้ แล้วจะรู้ค่ะตากล้อง ลองชิมดู
อืม ยำขนาดเจ้า
คือแบบ มันลำขนาดเจ้าแบบ
มันเป็นแบบน้ำยำที่กลมกล่อมมากถ้าใส่กับ มัน มะม่วงยำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบแค่ยำขนมจีนอ่ะมันก็อร่อยแล้วแต่แบบคือแบบเนี้ยมันแบบคือแบบเราแบบมาทำให้เหมือนทางร้านนะสูตรทางร้านเขาก็จะมีแบบพวก
อร่อย
แบบหอยแครง
อ่ะ
กุ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยจะมาลองทำกันแบบเป็นแบบ
อันนี้ยำอะไรคะยำทะเล
ซีฟู้ดขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่า
ว่า
ขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่า
ยำ
ยำรวมบก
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 ระยำรวมบกรสชาติ After Yum
ใช่ค่ะ
ใครทำก็
อร่อย
อ่ะล่ะค่ะเดี๋ยวเราเอาไปเอาจานก่อนเนาะใส่จานค่ะแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ แม่ไม่ต้องวิ่งไปเอาจานแล้วกินในนี้แหละสะใจดีนะคะ
เอานี่เลยอ่ะงั้นก็โรยโรยโรยที่เหลือ
โรยลงไปเลย
เดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นเอาไหม อ่ะเอาทำไม ต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> อ่ะคนค่ะคนให้เข้ากัน
แล้วเราจะใส่เพิ่มไปทำไมเพราะว่าอันนี้เราเอาโรยหน้าแล้วแล้วบางส่วนเราก็คลุก
เออนั่นแหละอ่ะกินค่ะกินค่ะ
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ เอาช้อน อันนี้ออกไปเอออ่ะกินเลย กินเลย
โอ้ หลายคำจัง
อ่ะกินหวัก
ลำขนาดเจ้า
อืมกินด้วย น้ำลายไหลเลยเนี่ย
มัน อร่อยตรงหอมแขกนี่แหละ
<laughs> นึกว่าอร่อยตรงน้ำยำ
แล้วแบบน้ำยำมาเข้าเนื้อมากอ่ะ
อืม อ่ะกินอีกกินอีกกินอีก ปลาหมึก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  ปลาหมึกโอ้หนวดเน้นเน้นหนวดเน้นเน้นหนวดเน้นเน้น
จะเป็นลม
จะเป็นลมเพราะ
เหมือนมากินที่ร้านเลย
โอเค โอเคโอเคโอเคอ่ะ
นี่นะคะใครสนใจ น้ำยำของ After Yum อย่างนี้ นะ หรือว่าสนใจทั้งสองอย่าง
อันนี้คืออะไร
คือปลาร้าต้มสุก จาก After Yum อันนี้คือ น้ำยำปรุงรสสูตร After Yum ของ After Yum หมดเลย
สั่งซื้อได้ที่
เพจ After Yum ใน Facebook นะคะ
ตอนนี้เขามี shop ละ โดยเมื่อก่อนเนี่ยต้องรอเขาไลฟ์แล้วก็ตาม F เนาะ ตอนนี้เขามี shop ละ โอเค
ใช่ค่ะ
เรียบร้อย ไว้เดี๋ยวเรามายำเมนูอื่นกันอีกเนาะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันหนูดีทำคลิปต่อไป แต่อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 ง หัวใจที่มีแต่แฟนคลับสุดน่ารักกับของอร่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย